สวัสดีค่ะ พ้อกันช่องป้านางค่ะ ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋ง ไปค่ะ ไป อันนี้เพิ่นก่ออันนี้นะคะ ช่างกลับไปแล้วนะ เพิ่นก่ออันฐานรองแท็งก์น้ำนะคะ เดี๋ยวถ่ายมุมนี้ให้ดู นี่ค่ะ ทีมรถตู้กำลังเก็บข้าวของค่ะ อาบน้ำเพิ่งเสร็จ อิหล่าเปลี่ยนเสื้อผ้าแต่งตัวอยู่ค่ะ เนี่ย ทำฐานรองแท็งก์น้ำนะคะ คือจริงๆ น่าจะเป็นอิฐแดงๆ นะคะ อิฐมอญแม่นบ่คะ <laughs> ไม่ เดี๋ยวฉันจะหนีแล้ว ไปแล้วค่ะ ปล่อย ปล่อยไหม ปล่อยทองทานทองแท้ไหม ไปค่ะ พ่อใหญ่เอกลาวเฮ็ดหยัง เดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะ มาดูกันว่าปู่ทำอะไร เห็นลาวย่างหัวๆ อยู่ค่ะ ลาวบ่ได้เข้าไปข้างในค่ะ มื้อนี้ลาวเฮ็ดอิหยังอยู่ทางนี้บ่รู้ล่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะ บักม่วงตัวนี้หวาน อันนี้เป็นบักม่วงบ้านครับ มะม่วงแก้วนะคะ แต่ว่าเหลือแต่ลูกเล็กๆ หน่วยใหญ่ๆ หล่นลงมาหน่อยนะ เนี่ยเหลืองๆนะ ทำไงจะได้กินเนาะ หวานมากๆเลยนะคะต้นเนี้ย แต่ก็จะไม่ได้หอมเหมือนอกล่องทอง หวาน เพราะมันแก่นะคะ แก่ มันจะหวานกว่าอันมะม่วงอยู่ตลาดนะคะ มะม่วงที่ตลาดเขาจะไปรับซื้อรับเหมา แล้วเขาก็เอาไปบ่มนะคะ ก็เลยไปขายต่อ ก็เลยบ่ค่อยหวาน แต่อันนี้อยู่ในต้น ไม่ต้องกินเยอะ ของอร่อย กินน้อยๆก็ชื่นใจแล้วค่ะ มาถ่ายมุมนี้ พักหลังนี่บ่ได้เห็นลุงขุนช้าง เพราะว่าลาวก็ยากเวียกยากงานของลาวนะคะ เตรียมไถหว่าน ป้านางว่าถ่าน เนี่ยค่ะ ไปไส ไปไสคือเห็นแต่รถเท่านี้ พ่อใหญ่เอก เอางัวเข้าคอกแล้วค่ะ ลาวไปไส เนี่ยมาเบิ่ง นี่ล่ะค่ะ นี่คือแคร่ อันเอฟซีเพิ่นเห็นแคร่อันเมื่อที่ป้านางลงคลิป ตอนบ่ายๆค่ะ มันมีแคร่อันหนึ่งที่ขาหัก อันนั้นบ่แม่นของอีหล่านอนนะคะ นี่ของอีหล่านอนเอามาไว้ในนี้ค่ะ มีหลังคาคลุมอยู่ หลังคาคลุมอยู่ ปู่ก็นอนนี่ เห็นผ้าห่มบ่ <laughs> เนี่ยค่ะ เย็นๆเด้ค่ะหม่องเนี่ย บริเวณเนี้ย อันนี้คือถ่าน ถ่านที่แบบ แล้วก็ทยอยเอากลับบ้านทีละกระสอบ ทีละกระสอบจั่งซี้นะคะ เก็บไว้นี่ก็มี อยู่บ้านก็บักหลายหนึ่ง แล้วขนเมือนะคะ ปู่แกเป็นคนขยัน นี่ค่ะ อันนี้เก็บไว้ดัง เก็บไว้ดัง อันบัดคราวฝนตก เก็บไว้ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างค่ะ อันนี้เป็นถ่านที่เผาไหม้แหน่บ่ไหม้แหน่ค่ะ เป็นพวกเศษๆมันนะคะ อันนี้ไม่ได้อยู่ในกองใหญ่นะคะ ปู่เราเก็บไว้ ทีมรถตู้เก็บข้าวเก็บของอยู่ค่ะ เตรียมของ ป้าวันไปนำหมู่อยู่เด้อค่ะมื้อนี้ นี่ป้าวันไปช่วยทำอะไรอยู่นะ ก็สิสลับเปลี่ยนกันอย่างเงี้ยค่ะ ช่วยๆ กัน ดูฐาน เบิ่งฐานของปู่นะคะ นี่อันมุ่นๆ อันคือๆ มัน อันขี้ฮ้ายขี้ฮ้ายที่บ่เป็นก้อนนะคะ แล้วก็เอามาไว้จั่งซี้นะคะ อันนี้แดดส่องมันก็เลยเป็นสีนี้ คือจริงๆ มันก็เป็นสีดำนะคะ เนี่ย ใช้ประโยชน์ได้อีกนานค่ะ ดีค่ะ เอาบรรยากาศตรงนี้ให้ FC ได้ดู บ่าวโทนกับพ่อเอกกลับมา บ่หมาน สรุปบ่หมาน ปู๊น เราไปหาอิหยังเกาะ อันลูกขุนช้างค่ะ ปู๊น เราไปเล่นนำลูกน้องเรา ป้านางเห็นลาวย่างเวิบๆ เบิ่งสิไปเบิ่งพ่อใหญ่เอกเฮ็ดเวียกก่อนค่ะ ช่วงที่ไอ้หมูไม่สบาย มันก็มีหลายช่วงที่ป้านางหายไปหลายวันนะคะ ค่ะ บางทีก็ให้ลุงเดียไปถ่ายให้นะคะ ก็ติดตามให้คือเก่าแหน่ เบิ่งให้คือเก่าแหน่ อย่าสุเว้าเป็นตาน้อยใจหลาย FC ว่า บ่แม่นเสียงป้านางก็เลื่อนผ่านว่าซั้น เบิ่งให้ป้านางแหน่เด้อจ้า ช่องป้านางเด้ <laughs> กลับมาแล้วค่ะ อันใดยากเวียกแฮง อันใดเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานจั่งซี้นะคะ ให้ลุงเดียไปถ่ายให้ หรือบ่เราก็หยิบไปถ่ายให้นะคะ เพื่อไม่ให้ FC ได้พลาดช็อตสำคัญสำคัญอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นะ ที่สำคัญคือซอยเบิ่งโฆษณาให้ป้านางนำเด้อค่ะ ขอบคุณ FC ที่เข้ามาใหม่ ขอบคุณ FC ที่ช่วยดูย้อนหลังให้นะคะ กำลังใจทีมหลังบ้านก็มี FC คอยแบ่งปันน้ำจิตน้ำใจ ท้องถ่านท้องแท้ เสียงร้องได้ยินถึงที่นี่เลย คึดฮอด FC อยู่เด้อค่ะ ป้านางคึดฮอดทุกคนอยู่เด้อค่ะ ป้านางให้กำลังใจทุกคนเด้อค่ะเด้อ FC ทุกคนไม่ว่าเจออุปสรรคอะไรต่างๆ ในชีวิตขอให้ผ่านพ้นนะคะ ขอให้มันผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ คือชีวิตมันก็ต้องมีอุปสรรคอยู่แล้วนะคะ ต้องเจอทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นในชีวิต ก็ขอให้ผ่านมันไปให้ได้นะคะ ขอให้ทุกคนผ่านมันไปให้ได้ บางครั้งมันก็อาจสิแก้ออกมาได้บ่ได้ 100 เปอร์เซ็นต์ บ่ได้ดังใจทุกอย่างนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมัน 100 เปอร์เซ็นต์เลย ได้ดังใจเฮาเบิดเลยเนี่ย มันคือสิเป็นไปได้ยากค่ะ ก็ตึงบ้างหย่อนบ้าง มีแพ้บ้างก็ได้ชีวิต ไม่จำเป็นจะต้องชนะทุกอย่าง เรียบร้อยแล้วค่ะ ถ่านของปู่ แล้วขวดสรุป ป้านางมาสรุปการเผาถ่านมาราธอน เผาแบบมาราธอนของปู่นะคะ ว้า พุ้นนะ <laughs> สุดยอด 2 เดือนกว่าๆ ค่ะ เผาถ่าน ลาวว่าเกือบ 3 เดือนพู้นแล้วลาวว่า เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็กุมของลาว งมของลาวจนแล้ว เนี่ย พู้นย่างเวิบๆ มาแล้ว ย่างมาแล้วค่ะ ลาวย่างมาแล้ว ป้านางมาสรุปการเผาถ่านของลาว ว่าได้ฮอด 100 กระสอบบ่ ลาวว่าบ่ฮอดดอก ลาวว่า นะคะ ก็เป็นครั้งแรกล่ะ เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละค่ะ การเผาถ่านที่เตายาวขนาดนี้นะคะ FC พลังบวกของป้านาง รับชมอยู่ทางไหน จังหวัดอะไรนะคะ รับชมอยู่แถวใด กรุงเทพฯ ก็เยอะแยะ ต่างประเทศก็มีค่ะ พัทยาก็มี ทักทายกันเข้ามา ขอบคุณหลายๆ นะคะ คอมเมนต์มาตลอด น่ารักมากๆ เลยนะคะ อุ้ย ต้นนี้หน่วยใหญ่ยังเหลืออยู่ เอาไงดี อยากได้ คือถ้าเก็บลงมาคือบ่ต้องให้มันหล่นถึงขี้ดินค่ะ ถ้าหล่นแล้วมันจะซ้ำนะคะ มันจะบ่แซ่บ เดี๋ยวต้องหาอันแนวเกาะนะคะ หน่วยสุกเยอะแยะเลยค่ะ อยู่ข้างในนะ มา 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 มาแล้ว เนี่ย นี่แกเผาค่ะ แกเผา แกอาศัยว่าเผาซุมื้อ เดี๋ยวมันก็อันนั้นไปนะคะ เดี๋ยวก็ไหม้ เดี๋ยวก็มอดเบิด เนี่ยแหละค่ะ ไป เผาจั่งใดเดี๋ยวนี้ ลงมา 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 ลงมาก่อน ลงมาก่อน <laughs> มันหิวน้ำ ลงมาก่อน ลงมาก่อน เบิ่งข่อยขี่ไป ยกมาให้ บ่ยาก ดับเครื่อง เออ มา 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 นำมา เออ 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 ขี่ขึ้นทางไหน ทางพุ้นเลยบ่ โอเค ลุย มาละ รถเป็นตาเพแฮงเด้ แต่แฮงบ่เพบ่พังจักเทื่อ <laughs> แต่ก็ขี่ไป เบิ่ง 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 พุ้น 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 ลูกน้องเพิ่น ลูกหมูช้าง พุ้น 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 ลูกน้องเพิ่นก็ขี่ทางพุ้น เห็นบ่ พุ้น ลูกพี่เพิ่นก็ขี่ทางพี้ นั่นลูกน้องเพิ่น ลูกคนช้าง นี่ลูกพี่เพิ่น จะแม่นลาวคัก ลาวไปถ่าอยู่พุ้นก่อนลาววะ หิวน้ำแฮงลาววะ อย่าว่าได๋ รถลาวน้ำมันเบิดหรือบ่ก็ดับกลางทาง ตั้งแต่ป้านางมาอยู่นะ บ่แม่นสิห้าหกเทื่อแล้วบ่ ก็สนุกดีค่ะ เพราะมันก็ไม่ไกลบ้านมากนะคะ บ่ไกลบ้านแฮง บางทีก็มีคนขี่ไปรับ ไผขี่สวนก็ซ้อนผู้นั้นผู้นี้มาได้ค่ะ สบายสบาย บ้านเรา ป้านางมาอยู่นี่ ใกล้จะครบ 1 ปีแล้วนะคะ ใกล้จะครบ 1 ปีแล้วที่ป้านางมาอยู่บ้านอีหล่านะคะ สำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ